ครับ
สวัสดีครับ
อีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fanboy โดยเฉพาะอย่างยิ่ง EP นี้ คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่าใจหายเนาะถือว่าจะเป็นการ react ทิ้งทวนก่อนที่เราจะส่งพี่นัทกับเต้าหู้คืนเข้าสู่ความเป็นนิยายนะครับ
นิยายครับ
เพราะว่าตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง EP สุดท้ายที่เขาเรียกว่าคุณหมี The Final กันแล้วนะครับทุกคนซึ่งทุกคนก็น่าจะจำกันได้นะคือวันที่1พฤษภาเนาะมันเป็นวันที่แบบโอ้โหเงียบเนาะมันถือว่ามันเป็นวันที่แบบถนนเงียบอะเพราะว่าทุกคนแบบเข้าบ้านดู แล้วก็ต้องดูสดเนอะออกไหม
ใช่
มันจะต้องมีการดูมากกว่า3เวอร์ชันมีดูสดเอยมี The Netflix เอยแล้วก็มาเจอคุณหมีจอยักษ์เอยใดๆอีกเนอะป่ะมันจะต้องแบบมันต้องวิเศษแหละครับทุกคนว่า The Final มันเป็นแบบไหนยังไง เราพร้อมกันเลยป่ะหรือว่าเราจะมีมอยอะไรอีกไหมป้ายจะกิน Holiday Pastry ไปละ
กินลงไหมขอกินหนึ่งคำเพราะว่าไม่รู้ว่าจะกินลงหรือเปล่า
ก็ยัง
มันก็ยังกินอยู่
ยังกินอยู่
ทุกคนไม่ใช่หรอกพี่บอกว่าอิจฉานางก็เลยกินทั้ง3คลิปเลยจ้ะเอาดีๆเอาล่ะ
ฉันแค่เป็นอุปกรณ์ประกอบเอง
เลยแหมเอ็กไม่เบานะเรานะ
ไม่ก็เป็นแค่อุปกรณ์ประกอบเห็นไหมเราเอาเก็บใส่ตู้เย็นไปแล้วเนี่ยไม่ได้กินแมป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 อยู่อย่างเงี้ย
ใครที่ยังไม่เคยทานนะครับ อย่าลืมนะครับ สั่งได้นะครับ Holiday Pastry นะครับ หรือว่าว่างๆ อาจจะไปเจอกับพวกเราสักวันใดวันหนึ่งนะจ๊ะเพราะพวกเรา Channel Fanboy นัดกันแล้วนะว่าไปเยือนแน่ Holiday Pastry ร้านต้องแตก
จ้ะถล่มร้านจ้ะ
แต่ก่อนเราจะต้องแตกปุ๊บ เราชวนทุกคนไป EP 16 กันไหมกับ EP
ไปเลยจ้ะ
The Final
พร้อมมาก
ขนอะไรกันมาเนี่ยพิบ
พิบลองวาดตุ๊กตาหมีลงเพจ
ลงรักน้อง
ปรากฏว่ากระแสตอบรับดีมาก คนอยากได้ของกัน
ตัวจริงก็โคตร
พิบก็เลยลองทำมาฝากขายอ่ะ
ขอให้น้องพีพีได้เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยในเร็วๆนี้
ทำไมต้องตุ๊กตาหมีอ่ะ
เอาใจช่วย
พิบเคยถามเรื่องตุ๊กตาหมีกับเต้าหู้ เต้าหู้ก็ไม่ได้พูดอะไรนะ แต่ตอนที่เราไปรับอัฐิเต้าหู้กลับบ้าน พี่นัทก็ได้ตุ๊กตาหมีคืนมา มันแปลกไหมล่ะ พอพิบคิดถึงเต้าหู้ พิบก็เลยคิดถึงตุ๊กตาหมี
แล้วถ้าคิดถึงผมจะเป็นตัวอะไรเดียลุง
หมาไงเป็นลูกหมา
งั้นลุงก็ต้องเป็นเห็บหมานะจะได้ตัวติดผมไปตลอดชีวิต
แรงมาก
พี่เป็นเอง
เห็บหมาเห็บหมาของดอน
นี่ พอได้แล้ว พิบกำลังจะซึ้งเลย
พิบ
เต้าหู้เนี่ยต้องน่ารักมากๆแน่เลยเนาะ
เกลียดอารมณ์ขิง
ถึงได้เป็นที่รักของทุกคนขนาดเนี้ย
พริบรักความเป็นเต้าหู้ แล้วพริบก็เชื่อว่าใครๆก็อยากมีเต้าหู้เป็นของตัวเอง พริบก็เลยทำของพวกนี้ขึ้นมา แต่ถ้าให้ดีนะ พริบคิดว่า เราควรจะเป็นเต้าหู้ให้กับตัวเอง แล้วก็เป็นเต้าหู้ให้กับคนอื่นด้วยเหมือนกัน
ดีจังเลย
ดูตาพี่นัทดิ ตาพี่นัทคือแบบประกายอ่ะ
น่ารักเนาะมีขายไหมเนี่ยเสื้อเนี่ย
เธอจะซื้อทุกอย่าง
หมีน่ารักจริงๆนะหมีเวอร์ชันที่น้อง พี่ใส่ก็น่ารัก
น่ารักมาก
แต่ขอทำ merchandise เลยไหม
แต่จะว่าไปอ่ะตุ๊กตา หมีในเวอร์ชั่นของคุณหมีปาฏิหาริย์ที่เป็นเต้าหู้แล้วเอาไปวางบนอื่นๆใดๆก็โคตรจะน่ารักเลยนะ
ใช่
เสื้อแสงกระโปรงกระเป๋าจำได้ไหมทุกคน
ใช่ใช่
สงสารพี่พี
ใช่สิ พริบมันไม่มีเต้าหู้เป็นของตัวเองนี่
การวางแก้วน้ำแล้วก็แทกลงไปนั้น แล้วเป็นน้ำเปล่าเลยเนาะ
งั้นพี่ขอให้พริบ เจอเต้าหู้ของพริบเร็วๆนะ
มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
สวัสดีครับ
น่ารักเนาะ
น่ารักมาก น่ารักมาก
น่ารักจริง
สนใจตัวไหนดีคะ
ให้ความรู้สึกเหมือนน้องเลิฟอ่ะ
ๆเห็นแล้ววิ่งขึ้นมาทันใดเลยอ่ะ
แล้วมีน้องเลิฟก็มีความแบบว่าอย่างนี้ได้ออกมา
พอดีว่าเห็นในเพจ Once Upon a Time อะค่ะ ว่าจะมาวางขายของที่นี่
อ๋อ พริบเพิ่งโพสต์ไปไม่ถึง5 นาทีเอง คุณอยู่แถวนี้เหรอคะ
เปล่าหรอกค่ะ แต่อยากจะมารับน้องโทฟูแบร์กลับบ้าน เห็นที่คุณพริบโพสต์ก็ชอบเลย ถูกใจแบบนี้
ก็ชอบแบบนี้ชอบ
ถูกใจแบบนี้ อ๋อ คุณมิตรภาพก็แค่ชื่อถนน
ชื่อน่ารักมากอ่ะ
ชอบชื่อมาก
ฉันเอง
ชอบชื่อมาก
เฮ้ย
น่ารัก
น่า
น่ารักอ่ะ
มัน ต่ำเนาะ เจอแบบนี้แล้วแบบว่าใจมันฟูอ่ะ
15 นาทีไม่เคยพอนะสำหรับเราเราต้องไปย้อนดูอีกได้หลายๆรอบ
ใช่
จริงเป็นซีรีส์ที่อยากให้ทุกคนได้ดูเนาะ
ใช่
มันให้ทุกอารมณ์เลยนะมันให้ทั้งความสุขมันให้ทั้งการเรียนรู้มันให้อะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ
อืมใช่ซึ่งเดี๋ยวประเด็นต่างๆเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในมอยหมีเนาะ
ใช่แล้ว
ดีไหมดีไหมเพราะฉะนั้น EP 16 หรือ Final เดี๋ยว EP Final กับการ react ของพวกเรา Channel Fanboy ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับมันก็ไม่มีการ จิกเปียทุบหลังหยิกแก้มใดๆกันแล้วเพราะว่าตอนนี้คือ อิ่มและน้ำตาตกคงง่วงแล้วตอนนี้ ก็เลยไม่มีแรงไงก็เลยบอกอ่ะถ้างั้นก็ถ้าอย่างนั้นทุกคนครับหลังจากนี้ไปดูมอยหมีกันนะครับสำหรับการ reaction แต่มันเสียดายจังเลยทุกคนเพราะว่ามันจะเป็น reaction สุดท้ายของ คุณหมี
ปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์แล้วอ่ะ
ไม่แน่นะไม่แน่นะ เราอาจจะมี reaction version ของคุณหมีจอยักษ์ก็ได้ถ้า
อีก45วันนับจาก
นับจาก
วันที่8พฤษภา บวกกันไปก็เป็นวันที่57 โอเคครับทุกคนถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดู53ไม่ใช่57ถ้าอย่างนั้นนะครับขอให้คุณหมีปาฏิหาริย์สร้างความปาฏิหาริย์ให้กับหัวใจทุกๆดวงแล้วกันนะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการ react ของพวกเราตั้งแต่ EP 1นะครับตอนที่1จนกระทั่งตอนสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับเรายังมีมอยหมี EP สุดท้ายรออยู่จ้ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เราลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับบ๊ายบาย
ครับ